สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนนะคะ เข้าสู่ PK Smart Learning นะคะ หรือการเรียนออนไลน์ผ่านทาง Google Classroom ของโรงเรียนปทุมคงคานั่นเองนะคะ นักเรียนที่กำลังเจอกับครูตอนนี้ก็คือนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/1 ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวครูก่อนนะคะ ครูชื่อ ครู Sirothon Srichot นะคะ รับหน้าที่สอนระดับชั้นม 2/1 ในรายวิชานี้นะคะ ก็คือวิชาวิทยาศาสตร์โลกทั้งระบบ1มีคำว่า 1 แสดงว่าเทอมหน้าที่เราจะได้เจอกันจะเป็นวิทยาศาสตร์โลกทั้งระบบ2นะคะ จริงๆแล้วครูไม่ได้สอน พวกเราแค่ระดับชั้นเดียวนะคะ ครูสอนพี่ๆม 3 ม 4 ม 5 ในรายวิชาที่แตกต่างออกไปด้วยนะคะ การส่งงานนะคะ ถ้าหากจะส่งงานครูเวลาที่นักเรียนมา onsite ที่โรงเรียนเนี่ยนะคะ สามารถติดต่อครูได้ที่ห้องกิจการนักเรียนนะคะ แล้วก็ถ้าหากมีปัญหาข้อสงสัยนะคะที่อยากถามนะคะ แต่ว่าไม่ได้มาที่โรงเรียนใช่ไหมคะ อาจจะติดต่อในบอร์ดนะคะของ Google Classroom ในรายวิชาก็ได้ หรือว่านักเรียนจะติดต่อครูผ่านอีเมล sirothon@pathumkhongkha.ac.th ก็ได้ค่ะ แนะนำรายวิชาก่อนนะคะสำหรับวิชาที่นักเรียนกำลังเจอกับครูอยู่นี้นะคะ คือวิชาวิทยาศาสตร์โลกทั้งระบบ1นะคะ รหัสวิชาจะเป็นวแหวน22203นะคะ สังกัดกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งวิชานี้เนี่ยครูสอนอยู่ห้องเดียวนะคะ แล้วก็มีห้องเดียวที่เรียนก็คือพวกเรานะคะม 2/1 นะคะ GEP นะคะ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้ของครูเนี่ยนะคะ จะมีน้ำหนัก 1.0 หน่วยกิต นั่นก็คือนักเรียนจะได้เจอครูเนี่ย2คาบต่อสัปดาห์นะคะ 2 คาบต่อสัปดาห์ก็คือทุกวันจันทร์เนี่ยแหละค่ะนะคะ ที่นักเรียนจะได้พบครูนะคะ แล้วก็สถานภาพรายวิชาจะเป็นวิชาเพิ่มเติมนะคะ วิชาเพิ่มเติม ข้อตกลงในชั้นเรียนนะคะ ถ้าเราเจอกันผ่าน Google Classroom นะคะ แล้วหากมีการ conference หรือการประชุมออนไลน์นะคะ เวลานักเรียนเข้ามาใน conference นะคะ ขอให้นักเรียนเนี่ยทำการปิดไมโครโฟนก่อนนะคะ แล้วก็การแต่งกายเวลาจะ conference เนี่ยควรจะแต่งกายให้สุภาพนะคะ แล้วก็ถ้าหากครูจะมีการ conference เมื่อไหร่เนี่ยครูจะมีการนัดล่วงหน้านะคะ จะไม่ได้บอก แบบกระชั้นชิดนะคะ อาจจะมีการแจ้งล่วงหน้านะคะ แล้วก็เนื่องจากสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ การเรียนผ่าน Google Classroom เนี่ยค่ะ ก็อยากให้นักเรียนเนี่ยหมั่นเข้ามาตรวจสอบประกาศหรืองานในชั้นเรียนนะคะ เนื่องจากส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครูจะให้งานนะคะ ตามเวลาเรียนที่เราต้องเจอกันตามตารางนะคะ แล้วอาจจะมีงานที่กำหนดช่วงเวลานะคะ ก็คือไม่สามารถทำนอกเหนือจากเวลาในตารางเรียนได้ เพื่อที่จะทำการเช็คชื่อว่านักเรียนเนี่ยได้เข้ามาเรียนไหมนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเนี่ยหมั่นเข้ามาตรวจสอบประกาศหรืองานที่ครูสร้างขึ้นใน Google Classroom ให้บ่อยครั้งด้วยนะคะ สำหรับหนังสือเรียนนะคะประกอบนะคะแต่ว่าไม่จำเป็นนะคะที่นักเรียนต้องไปหาซื้อนะคะเพราะส่วนใหญ่ครูจะจัดทำในรูปของแบบบันทึกกิจกรรมนะคะควบคู่กับตัว PowerPoint นะคะหนังสือที่ถ้าหากใครสนใจจะไปหาซื้ออ่านเพิ่มเติมนะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะหน้าปกจะเป็นแบบนี้เป็นหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์โลกทั้งระบบนะคะ Earth System Science นะคะโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือสสวทนะคะซึ่งหน่วยงานที่ผลิตตัวนี้นะคะเขาจะมีชื่อว่า Globe นะคะ การวัดและประเมินผลสำหรับรายวิชาวิทยาศาสตร์โลกทั้งระบบ1นะคะจะมีสัดส่วนคะแนน100คะแนนนะคะแบ่งออกเป็นการประเมินตามสภาพจริงกับการสอบปลายภาคนะคะวิชาเราเนื่องจากเป็นวิชาเพิ่มเติมนะคะจะไม่มีการสอบกลางภาคนะคะครูแบ่งคะแนนนะคะออกเป็น80ต่อ20นะคะโดยการประเมินตามสภาพจริงเนี่ยจะอยู่ที่80คะแนนแล้วก็จากการทำแบบทดสอบปลายภาคอีก20คะแนนนะคะ ทีนี้มาดูรายละเอียดของการประเมินตามสภาพจริง 80 คะแนนนะคะ แบ่งเป็น 2 หน่วยการเรียนรู้ใหญ่ๆนะคะ หน่วยที่1นะคะคือหน่วยที่มีชื่อว่ามารู้จักโลกทั้งระบบนะคะ เราจะเรียนทั้งหมด 4 ส่วน 4 หน่วยย่อยนะคะ ในหน่วยที่1นะคะ หน่วยแรกก็คือรู้จักเกี่ยวกับดินและหินหรือ part ที่เป็นลิโทสเฟียร์นะคะ ได้แก่พวกโครงสร้างโลกปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาต่างๆ ธรณีภาค ธรณีประวัตินะคะ จะแบ่งสัดส่วนคะแนนในภาคดินและหินอันนี้นะคะ ทั้งหมด 20 คะแนนนะคะ ต่อมาภาคบรรยากาศนะคะ atmosphere นะคะ จะสังเกตได้ว่าคะแนนน้อยกว่านะคะ อยู่ที่ 10 คะแนน เนื่องจากนักเรียนเนี่ยเคยเรียนเรื่องเกี่ยวกับบรรยากาศมาอย่างเข้มข้นแล้วนะคะ ในตอนที่นักเรียนอยู่ระดับชั้นม.1 เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องบรรยากาศเนี่ยครูจะไม่ได้เน้นมาก เพราะถือว่านักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้มาแล้วนะคะ แล้วก็ part ที่3นะคะ หน่วยที่3จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตก็คือ biosphere นั่นเองนะคะ จะอยู่ที่ 15 คะแนนนะคะ แล้วก็หน่วยสุดท้ายนะคะของหน่วยย่อยที่1เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของประชากรของสิ่งมีชีวิตหรือ population นะคะ ซึ่งครูจะแบ่งคะแนนให้เป็น 10 คะแนนนะคะ ค่ะทีนี้ใน 80 คะแนนนะคะ มาต่อในหน่วยที่2นะคะ ซึ่งจะเป็นหน่วยที่มีชื่อว่าเรียนรู้โลกทั้งระบบนะคะ เรียนรู้โลกทั้งระบบเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 หัวข้อย่อย หัวข้อแรกจะเป็นมนุษย์กับความยั่งยืนของทรัพยากรนะคะ ซึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งมันเป็นกระแสในช่วงนี้มากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับการกระทำของมนุษย์ แล้วก็ที่ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมโดยตรงนะคะ แล้วก็เรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมอีก 5 คะแนนนะคะ ซึ่งใน 80 คะแนนเนี่ยเราจะมีคะแนนจิตพิสัยเพิ่มเข้ามาอีก 10 คะแนนนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าให้มั่วๆนะคะ นักเรียนจะแบ่งเป็นจากการเข้าเรียน 5 คะแนน แล้วก็จากการส่งงานอีก 5 คะแนน เพราะฉะนั้นครูถือว่าจากจิตพิสัยเนี่ยค่ะเป็น 10 คะแนนที่ เอื้อประโยชน์ต่อนักเรียนเนี่ยค่อนข้างมากนะคะ ถ้าหากนักเรียนเข้าเรียนครบทุกครั้งแน่นอนนักเรียนได้ไปเลย 5 คะแนนนะคะ หรือส่งงานครบทุกครั้งนักเรียนได้แน่นอนเลย 5 คะแนนรวมเป็น 10 คะแนน ซึ่งสามารถเปลี่ยนชีวิตนักเรียนนะได้ตั้ง 1 เกรดไม่ใช่ 1 เกรดสิ 2 เกรดเลยนะคะ สมมุตินักเรียนได้คะแนนอยู่เดิมนะคะ รวมทั้งหมด 70 คะแนน นักเรียนได้เกรดอะไรคะ ปกติ 70 เราจะได้เกรด 3 ใช่ไหมคะ แต่ถ้าได้ 10 คะแนนตัวเนี้ยที่ได้มาอย่างง่ายดายจากความรับผิดชอบของเราเนี่ยนะคะ นักเรียนได้เพิ่มอีก 10 คะแนนเป็น 80 คะแนน นักเรียนก็จะเปลี่ยนจากเกรด 3 เป็นเกรด 4 ทันทีอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคะแนนส่วนนี้เนี่ยก็ถือว่าให้เป็นรางวัลสำหรับคนที่มีความรับผิดชอบนะคะ ต่อการเรียนนะคะ ทีนี้บางคนเมื่อกี้นั่งงงว่าเกรดอะไรนะครับอาจารย์ผมจำไม่ได้แล้วว่าถ้าได้คะแนนเท่านี้ได้เกรดอะไรอันนี้ก็จะเป็นตารางแสดงการวัดและประเมินผลนะคะ ก็จะสัมพันธ์กับคะแนนทั้งหมดที่นักเรียนจะได้รับนะคะ ซึ่งการประเมินแบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นการประเมินโดยอิงเกณฑ์นะคะ เกณฑ์ของเรานะคะก็จะมีขั้นต่ำนะคะนักเรียนควรได้อย่างน้อยที่สุดเนี่ย50 คะแนนนะคะ ก็จะได้ 50-54 จะเป็นเกรด1 55-59 จะเป็นเกรด 1.5 60-64 จะเป็นเกรด 2 65-69 จะได้เกรด 2.5 หากนักเรียนได้ 70-74 จะเป็นเกรด 3 75-79 จะเป็นเกรด 3.5 และสุดท้ายถ้าใครได้คะแนนรวม 80 คะแนนขึ้นไป ก็จะได้ระดับผลการเรียนอยู่ที่เกรด 4 นั่นเองนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่า นักเรียนเนี่ยจะมี โอกาสที่จะได้ระดับผลการเรียนเนี่ยหลากหลายนะคะ ขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบของเรานะคะ เพราะฉะนั้นในแต่ละช่องนะคะที่เมื่อกี้เนี่ยครูได้บรรยายมาสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากเอกสารประมวลรายวิชาหรือคอร์ส syllabus ที่เดี๋ยวครูจะเอาลงไว้ใน Classroom ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ถ้าใครได้เท่าไหร่ก็จะไปตกตามระดับผลการเรียนนั้นนะคะ แล้วก็หวังว่านักเรียนทุกคนเนี่ยจะทำคะแนนได้อย่างน้อยผ่านครึ่งในแต่ละช่องนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราได้ผ่านพ้นนะคะ เกรดตัวที่เป็น0เนี่ยขึ้นไปนะคะ กิจกรรมก่อนที่จะจบคลิป สั้นๆนะคะ เรียกว่าเป็น คลิปทักทายนะคะปฐมนิเทศนักเรียนม.2/1 ทุกคนนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรม status ของฉันวันเปิดเทอมนะคะ เนื่องจากวันนี้เราประเดิมเนาะเป็นแบบวันเปิดเทอมวันแรกด้วยนะคะ แล้วก็ได้มาเจอกันในวันจันทร์นี้เลยนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำการสแกน QR code ตัวนี้นะคะ นักเรียนอาจจะทำการ pause หรือหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ทำการสแกน QR code นะคะ ตัวนี้นะคะ เข้าไปตอบคำถามใน Google Form นะคะ ซึ่งเป็น Google Form ที่จะบอกเกี่ยวกับ status ของนักเรียน ความรู้สึกของนักเรียนนะคะ ลองเข้าไปตอบคำถามดูนะคะ เพื่อที่ครูจะได้รู้จักนักเรียนมากขึ้นนะคะ ผ่านกิจกรรมนี้นะคะ แล้วก็ถ้ามีคลิปวิดีโอถัดไปเกี่ยวกับการเรียนการสอนก็อย่าลืมเข้ามาตรวจเช็ค Classroom อย่างที่ครูบอกไปตอนต้นด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ 2/1 บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ